ได้มาจบตอนที่ท่านพระีวตะได้ขออุปสมบทบร,รัาชาความจริงขอบรดราชาเป็นสมณเมนจะบรรดาพระสมทั้งหลายที่อยู่ใกล้บ้าน <c oughs> แล้วก็ตัดสินใจว่าถ้าอยู่ในบ้านและในวัดนั้นที่มันใกล้บ้านบรรดาญาติพี่น้องทั้งหลายก็จะพากันมาชวนท่านแล้วเรียกท่านกลับไปบ้านเพื่อใไปอยู่กับคู่ครอง ยิงนั่นจิ่งน้ลาบบรรดาพระท่านหลายในวัดนั้นเดินทางเข้าป่าไกลออกไปที่สามสิบพิยอดในป่านั้นบางแห่งท่านเรียกว่าป่าสแกรบ้างในบางที่ท่านเรียกว่าป่าไม้ตะเคียนบ้างตอนนี้ของบรรดาท่านหนังหลายจึงย้อนรอยถอยหลังึิจริยาคืออารมณ์ของพระเรวัด ความจริงพระรวัตนี่มีอายุเพียงเจ็ดปีเท่านั้นการฟังบรรดาท่านงหลายเมื่อฟังแล้วก็ต้องคิดตามไม่ใช่ว่าจะเพียงสักว่าฟังกันเฉยๆถ้าฟังเรื่องกันเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าพระสูตรที่นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นพระสูตรที่เอานำมาบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับมรรดาท่านหล้งหลสำหรับพระเรวัตอย่าลืมว่าเป็นเด็กอายุเจ็ปีมารดาจัดก,การให้แต่งงานกับหญิงที่เมายุเท่ากันทั้งนี้ก็เพื่อจะมีการผูกพันไม่เธอบวชเพราะว่าพระสารีบุตรทึ่เป็นพี่ชายใหญ่ได้นำน้องสาวสามคนกับน้องชายสองคนไปบวชร่วมด้วย เป็นอันว่าทั้งภาษารีบุท้วยเป็นหกคนด้วยกันแต่แม่เป็นวิชาทิฐิยิงตั้งใจจะผูกพันให้บริวัตติดอยู่ในการครองเรือนเพื่อปกครองรักแปดสิเจดโกรธสำหรับในเวลาที่ทําการแต่งงานเพราะอาศัยคําให้พรขมันดาญาติฝ่ายหญิงว่าขอจงเป็นผู้เห็นทำตามที่ยายของเธอเห็นแล้ว ยายของเด็กหญิงคนนั้นมีอายุร้อยี่สิบปีเรวัดถามว่าคนไหนเป็นยายเขาก็ตอบว่าก็หญิงแก่คนนี้ที่กำลังลดน้ำเธออยู่นี่เป็นยายยายของพันยาเรยก็ได้พิจารณาว่ายายได้มีผมออกมีปันหลุดมีหนังตกกระมีร่างกายหลังคอมลงไปผอมเหมือนกับไม้จิ้งผี ถ้วเธอ,อยังถามว่าก็เด็กหญิงคนนี้ที่แต่งงานะเข้าไเจ้าต่อไปที่จะมีสภาพอย่างนี้หรือบรรดาญาติหลายก็ตอบว่าต่อไปถ้ามีอายุยืนแบบนี้ก็จะมีสภาพอย่างนี้เหมือนกันเป็นอันว่าพระเรวัตมองเห็นภาพของยายของพัญญาที่กาลังแต่งกันในวันนั้นมีสภาพอย่างนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าคู่ครองของตนเอง ก็จะต้องมีสภาพอย่างนั้นเหมือนกันก็เกิดอาการรังเกียจเห็นว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ท้าวอนไม่เจริญรุง่งเรืองตลอดการตลอดสมัยมีการทุดโตมไปในที่สุดมีสภาพที่น่าเกลียดน่าชัางจึงเกิดอารมณ์เบื่อหนในขณะนั้นอารมณ์อย่างนี้ของบรรดาเพื่อนพระโยคาวาจทารทั้งหลาย ธรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่กำลังรับฟังถ้าเราจะนำมาคิดกันบ้างว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งธรรมบาทั้งหลายเรานี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเราไม่สามารถจะทรงชีวิตร่างกายอยู่ต่อไป ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเรากร่า่งกายก็ต้องจากกันไปแล้วก่อนจะจากมันก็สร้างความทุกข์ให้อย่างหนักคือต้องบริหารร่างกายอยู่ตลอดเวลาเราจะเลี้ยงดูมันประเภทไหนก็ตามทีจะปฏิบัติแบบไหนก็ตามร่างกายก็ไม่เคยตามเราและที่สุดมันก็เราก็ต้องจากกันนี่อาศัยนิพิทาย,ยานของพระเรวตตเป็นสําคัญ ระบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังถ้าปฏิบัติตามท่านแล้วก็คิดตามท่านก็ยังมีนิพิทายานคือความเบื่อนหน่ายในขันห้าเหมือนท่านหลังจากนั้นท่านได้ฟังคําสอนขอมรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้บ้านโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งท่านทั้งหลายสามสิบองค์นั้นก็เป็นพระอรหันต์ก็สอนเพียงสั้นๆว่าถ้าเธอปรารถนาจะบรรลุมรรคผล ก็ให้พิจรารณากันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ต่ร่างกายว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราบ้านกลา,างกายเป็นที่อาศัยชั่วคราวเหมือนกับบ้านเชา่าเมื่อหมดฤด,ดูกาลฤด,ดูสมัยเขาว่าไล่ออกจากบ้านข้ <c oughs> อนี้มีประมาณชั้นใดเธอจงวางภาระคือร่างกายเสีย แล้วเทก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์นี่ท่านฟังคำแนะนำเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านี้แล้วเข้าไปอยู่ป่าไกลประมาณสามสิบโยต์แต่คนเดียวภายในคืนภายในสามเดือนนั่นเองเทก็ได้บรรลุอราตผลเป็นปริสัมวิทายาน, <c oughs> นี่จริยาอย่างนี้บรรดาท่านหลายคนจะจดจำแล้วก็คิดตามพิจารณาตาม เพราะว่าท่านเป็นเด็กเพียงแค่อายุเจ็ดปีจะมีความรู้มีความคิดแบบนี้แล้วก็เวลานี้เราโตกว่าเด็กอายุเจ็ดปีทําไมเราจึงจะคิดไม่ได้ถ้าจะอ้างว่าท่านพระเรวัตเป็นผู้มีบาร,รมีครบถ้วนเวลานี้บาร,รมีสิบรายการเราก็ศึกษากันแล้วเจาณะสิบห้าระการเราก็ศึกษากันแล้วอที่บาสีเราก็ศึกษากันแล้ว ถ้าเรายังจะคิดว่าเรามีสมรรถภาพไม่เท่า,าพระรวัตผมก็คิดว่าควรจะเปลื่องผ้ากาสาวพัดออกกันน่งกันเกียงน่งผ้าถุงกันเส้ใหม่ดีกว่าก็น,นั่นแสดงถึงว่ากำลังใจของเราใช้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้า <c oughs> ไอ้เยอ้างบอกว่าถ้าบาร,รมีไม่เต็มก็คําว่าบาร,รมีก็แปลว่ากําลังใจเพื่อทางกําลังใจให้เต็มในบาร,รมีสิบประการว่ากาลังใจของเราถ้าเต็มในบาร,รมีสิบประการอย่าว่าแต่พระโสดาบันเลยเราจะเป็นพระหันอย่างพระรวัตก็เห็นจะไม่เป็นของไม่ยากท่านใช้ในะยะเวลาเพียงสามเดือนได้อยู่เองแตู่้เดียว รับคําสั่งสอนครั้งเดียวไม่ป่าไม่มีใครสามารถบรรลุได้แต่ว่าสําหรับพวกเรารับคําสั่งคําสอนกันวันละสี่ครั้งแต่ว่ายังไม่สามารถจะทําได้แม้แต่มักเบื้องตนก็เข้าใจว่าท่านอาจจะเป็นอภัพระบุคคลคือเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้สมัครยิงไม่มีกําลังใจเพื่อจะรักษาความดี ต่อไปเขาได้ตรวจฟังเรื่องราวต่อไปว่าเมื่อบรนระวนาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วต้องการจะไปเยี่ยมพระเรวัตพระสารีบุตรจึงเข้าไปทูลลาองค์สมเด็จเจ้สงสวัสดีโสภาคอีกครั้งหนึ่งว่าเวลานี้สิ้นเวลาสามเดือนเศษ ขอมลาองค์สมเด็จพระบรมโลเกเทศไปเยี่ยมน้องชายที่อยู่ในป่าชัด <c oughs> ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภาที่ด้มีพระพุทธดำรัสตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรถึงแม้ว่าเราเองเราก็จะไปเหมือนกันแล้วองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาที่ด้มีพระพุทธดีกาตรัสสั่งพระอานนท์ ว่าอานันทะดูก่อนอนนลเธอจงพเดียงพระทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้ว่าเวลานี้เราจะไปเยี่ยมพระรฤวัตน้องชายของพระสารีบุตรซึ่งเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีได้ทิ้งบ้านทิ้งเรือนเข้าไปอยู่ในอยู่ดูในป่าห่างจากคนเป็นที่อยู่ของประชาชนชินยะทางสามสิบโยชน์ <c oughs> ใครจะไปกับเราบ้างก็ขอให้ไปได้ เมื่อพระอานนท์บอกบรรดาพระทั้งหลายแล้วปรากฏว่าพระทั้งหมดไปด้วยประมาณห้าร้อยรูปด้วยกันในเวลานั้นองค์สมเด็จรพระพักตรวันบรมศาสดาทรงเสด็จไปได้หน่อยหนึ่งพระอานุ์เทระจึงไดยืนอยู่ระหว่างทางสองแฝง ในกราบทูลองค์สมเด็จพระพู้มีพระภ้าเจ้าว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าผู้ผาจาผจเจริญพระพุทธเจ้าค่ะสำหรับทางที่จะไปสู่สักของวารวัตนนั้นทางนี้เป็นทางอ้อมประมาณหกสิบโยชน์แต่ว่าเป็นที่อยู่ของมนุษย์เป็นที่สำหรับจะมีนาบาตได้ตลอดทาง สำหรับทางสายนี้เป็นทางตรงประมาณสามสิบโยชน์แต่ว่าเป็นที่อยู่ก็อมนุษย์คือพรกะอมนุษย์คุ้มครองได้แก่เทวดา <c oughs> ข้าพระพุทธเจ้าข่ายยัทราบว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าจะทรงสเสด็จทางไหนพระพุทธเจ้าข้าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าจึงจัดถามว่าอานันทพระโดยก่อนอนอนุน ก็สีวลีมากับเราหรือเปล่าพรานนั์ก็กราบทวูลว่ามาพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าถ้าสีวลีมาเธอจงอเที่ยวทางรงนั่นแหละทางตรงนั่นเป็นที่ไปแต่ความจริงในคราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนามีความประสงค์จะประกาศความดีของมาศีวลีเป็นสำคัญ แต่ได้ว่าองค์สเมเด็จพระสงท่านก็ไม่ได้โผดไม่ได้กล่าววา,าจาเช่นนั้นเป็นเพียงพูดว่าถ้าศรีวลีมาก็จะไปทางตรงในพระบาลีที่กล่าวว่าได้ยินว่าพระศาสดาไม่ได้ทรงตรัสว่าเราจะายังเข้าต้มและเข้าสวยให้เกิดขึ้นแก่พวกเธอพวกเธอจงถือเอาทางตรง เป็นนั้นว่าเมื่อทรงทราบดังนั้นแล้วในขณะนั้นที่นั่นเป็นที่ให้ผลแห่งบุญแห่งคนทั้งหลายจช่ได้ทรงตรัสว่าถ้าสีวลีมาเราก็อย่าไปในทางตรงเช่นนั้นพระเมื่อ,องค์สมเด็จพระพุทธเจทรงํำเดินเป็นในบทางระหว่างนั้นในขณะนั้นเองปรากฏว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายพาคิด ไม่คิดอย่างเดียวไปชมกันด้วยว่าพวกเราจะทําสการะกับศีวลีเทระพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราที่นั่นกิเลสสังนิรนิมิตบรรดาวิหารทั้งหลายในช่วงระยะเวลาหนึ่งโยศอื่นหนึ่งยศสร้างวิหารไว้จุดหนึ่งพอเพียงกับพระห้าร้อยรูปเป็นอย่างดีและเวลาที่สร้างไม่เกินกว่าหนึ่งยเอาได้ว่าหนึ่งย สร้างวิหารในที่หนึ่งหนึ่งยอดสร้างวิหารในที่หนึ่งเรื่องบรรดาพระทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศันดาสเสด็จไปที่นั้นก็ทรงพักวิหารที่เทว,ว,ว,วดาทรงที่เทวดาพากันิไม่ขึ้นบรรดาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็พาเอาเข้าวต้มบ้างข้าวสวยบ้างที่เป็นทย์ เข้าไปถวายตั้งใจว่าพระสีวลีเทระผู้เป็นเจ้าของเรามาพระสีวลีอยู่ที่ไหนเราจะไปถวายที่นั่นตอนนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังฟังแล้วก็ต้องคิดความจริงพระสิวลีนี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าเทวดากลับเห็นว่าไม่มีความสำคัญ เห็นว่าพระสีวาลีมีความสําคัญกว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้สแสดงการลังเกียรตระสีวาลีหรืออิจฉาได้สยามระสีวาลีแต่ความจริงบนบร,รมีพระองค์สมเด็จเป็นินสีก็มีอยู่ตรงมากสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทําอย่างนั้นใคร่ใจคนทั้งหลายคือพระที่ได้ไปด้วยกันเห็นความดีของประสีวาลีเป็นสําคัญ แล้ว,ว่าเป็นพวกเราเราถ้าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าถ้าเขามาหาพู้น้อยกว่ามากๆบางทีเราอาจจะกิจช้าได้สยายคนได้แต่ว่านี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรม,มัสสัญดาเป็นผู้หมดกิเลสแล้วองค์สมเด็จพระบทีแก้วมีความประสงค์อย่างเดียวคือยกย่องบรรดาสาวกทั้งหลายที่มีความดี นี้ตามในที่เราว่ากล่าวกันว่าองโอสมเดพรปจินาสีทรงรมมิมีวิหารสี่ในข้อนี้ก็ได้เรียกมุตุตาคาือมีจิตอ่อนโยนเลื่อพลอยยินดีกับความดีที่บุคคลอื่นมีอยู่เช่นพระศีวลีเป็นต้นความตามพระมบาลีกล่าวว่าพระเถระคือพระศีวลี <c oughs> ไม่รับถวายพัฒนิบรรดา ทวดาทั้งหลายนำมาถวายคำว่าพัดหมายทั้งเครื่องบริโภคทึ่งข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นที่มาถวายแกท่านแล้วท่านก็ถวายแกบรรดาวิสุทธิ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุกพระศาสนดาพรา้อมด้วยบริวารก็สเสบยบุญของพระศีวล,ลีอยู่ณที่นั้นตลอดระยะทางสามสิบโยชนประมาสามสิบวัน ทางสามสิบโยต์เดินทางวันระโยน์ระเทวันดาเขาตั้งใจจะเลี้ยงก็ต้องพักกันสามสิบวันแล้วก็อยู่อย่างสุขสบายสเสวยอ,อาหารหรือว่ากินอาหารก็เทวันดาสามสิบวันสำหรับพระเรวตัตเทระซึ่งมีอายุเจ็ดปีความจริงพระเรวัตนี่เป็นเลนแต่ได้ว่าในเมื่อเป็นพออาาระอรหันต์แล้ว ท่านก็เรียกว่าพระเถระคือเป็นพระผู้ใหญ่ต่นนี้เคยปรากฏมาในเรื่องเรื่องหนึ่งว่าพิสุชาวเมืองปราถาเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีเมนองค์หนึ่งอายุเจ็ดปีนั่งอยู่หน้าวิหารพระผู้นั้นเวลาจะเข้าไปกึ้จับหัวนเนนถามว่าเนนน้อยพระผู้มีพระพ่ายเจ้าอยู่หรือเปล่า สมันเณรก็กราบเรียนว่าอยู่ขอรับท่านก็เข้าไปองค์สมเด็จด้วยจอมไตรเห็นพระทั้งหลายเหล่านั้นจะมีโทษหนักเพราะว่าสมณนเณรองค์นั้นเป็นระอรหัตรจึงไม้ถามพิสุชาปาถาว่าท่านเข้ามานี่เห็นพระมาหาเทระนั่งอยู่หน้าวิหารหรือเปล่าพระทั <c oughs> ้งหลายเหล่านั้นก็กราบถูกราบทูิลองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพ่ายเจ้าว่าไม่เห็น แต่ก็บอกว่านั่งอยู่ที่หน้าประตูพระก็บอกว่าเห็นดันเนรตัวเล็กๆอายุประมาณเจ็ดปีองสมเด็จพระจินสีอยูในโซนจัดว่านั่งคือพระมหาเทระเพราะเป็นพระอราหาันแล้ว <c oughs> ขอให้ท่านทั้งหลายจะไปขอเข้ามาโทษเสียเพราะการทำร่วงเกินพระอราหันมีโทษหนะักนี่เป็นอันว่าพระเรวัตตะ ซึ่งมียอาเจ็ดปีบวชเป็นสมณรนนแต่เป็นพระรหันต์ก็ถือว่าเป็นพระเต็มตัวท่านจะให้นมามว่าพระมหาเทระเป็นอันว่าว่าฝา่ายพระเลวตะเทระเมื่อทราบว่าองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาจึงมิระมิตรพระคันตุกดีเพื่อเป็นที่พักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่สบายกว้างขวางพอ และก็ในะมิตรเรือนยอดอีกห้าร้อยหลังเป็นที่อยู่ของบรรดาพระทั้งหลายและก็ิระมิตรที่จงกรมอีกห้าร้อยที่และก็ที่พักสําหรับกลางวันที่พักสาหรับกลางคืนอีกห้าร้อยที่เมื <c oughs> ่อสำเร็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสเสด็จไปถึงื่าประทับในสำน,นักที่พระเวัตะจัดไว้จนสิน้นเวลาประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ทับอยู่ที่นั้นทรงสเสวยบุญของพระศรีวลีเถระนั่นเองนี่นก็หมายความว่าขณะที่ไปพักอยู่ที่นั้นบรรดาเทวดาทั้งหลายก็นําอาหารไปถวายตั้งใจเฉพาะพระศรีวลีเท่านั้นเขาไม่เคยเห็นความสําคัญขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาาเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรตั้งใจสนับสนุน อันนี้ตามธรรมดาบบคคลในสมัยนั้นพระที่บวชอยู่พระที่ไปกับพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระอริยะทุกองที่เป็นพระบุถุชนก็มีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงตาแก่แก่มีความสำคัญมากเพราะว่าบรรดาหลวงตาแก่นี่เคยสร้างความเดือดร้อนทุกสมัยในสมัยพระพุทธเจ้าก็ดีหลังที่พระพุทธเจ้าสุนิพนันธ์มาแล้วก็ดี ในก็ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ดีคนแก่ยุ่งแต่ว่าคนแก่ที่ดีก็มีคนแก่ที่เลวก็มีนี่มันได้พิสุนเรานั้นก็มีพิสูจน์แก่อยู่สองรูปในเวลาที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าไปเข้าไปรประทับอยู่ที่ป่าไม้สแกเแต่ว่าปรากฏว่าในที่นั้นเป็นที่อยู่สบายมาก มีความสุขมากอาหารก็ได้รับจากเทวดาเธอยังคิดอย่างนี้ว่าพิสูจน์นี้ทำนวครมหรือว่าทำการก่อสร้างหมายถึงวารีวัตถะเธอทำการก่อสร้างมีประมาณเท่านี้อยู่เธอจะอาจทำธรมนธรรมได้อย่างไรนี่จะนั่งตำาหนิวันเลนตัวเล็กๆอายุเพียงเจ็ดปี มันนั่งก่อสร้างมาหาวิหารที่ใหญ่โตสร้างที่พักอาศัยขบันดาพิสุทธ์ทั้งหลายทั้งห้าร้อยหลังสร้างที่จงกรมทั้งห้าร้อยที่สร้างที่พักกลางวังกนกลางคืนหนึ่งห้าร้อยที่แล้วก็จะมันนั่งมีเวลาเจริญสมณธรรมได้ยังไง <c oughs> นี่เป็นเรื่องของพระแก่ช่างคิดแ <c oughs> ล้าการคิดอย่างนี้คือว่าคิดลงอเวจีมาหานรก เพราะว่าเอาความสามารถขขงตนไปเทียบกับความสามารถของบุคคลอืน่นมันเป็นไปไม่ได้ในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา,ศา,สา์สดาทรงทำกิจเขาเหนือก่อนแกก็เลยนั่งคุยกันต่อไปว่าสมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้านี่เป็นคนเห็นกันหน้าบคุคคลมุขโขโลกน,นะได้คิดว่า ท่านมันนนี้นี่เป็นน้องชายของภาสารีบุตรคงไม่มีดีอะไรแค่มาอยู่ที่นี่สามเดือนพยายามสร้างอาคารอยู่ทั้งหมดไอการเอาดีในการเจริญสมณทัตสมณธรรมคงจะไม่มีแต่ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงมาเยี่ยมก็เพราะว่าเป็นน้องชายของภาสารีบุตรถ้าเป็นคนอย่างเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มาเยี่ยม รู้ว่าคนอย่างเราไม่มีความหมายเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหทรงทราบว่ารู้ว่าทรงทราบวาระดำจิตของบรรดาพระภิกษุทั้งสองท่านในเวลาเช้ามืดเวลาที่ดูปฏิสัยของโลกแล้วสมเด็จพระบรมทิพย์แก้วมาทราบแล้วประทับอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งเดือน ในวันที่จะเสด็จกลับก็ทรงอธิษฐาน,น้วยฤทธิ์โดยบรรดาดูงตาแกสององค์นั้นลืมหลอดน้ำมันลืมลักจันลืมรองเท้าของตนไว้ในสถานที่นั้นแล้วก็เสด็จไปอยู่เมื่อแดดออกไปถึงบริเวณภายนอกก็คลายฤทธิ์ให้บรรดาพิสุสององค์ทั้งหลายเหล่านั้นได้มีความรู้สึกว่าตนลืมของไว้ <c oughs> พมินดาทั้ตาแก่สององค์นั้นนึกขึ้นมาได้ว่าเรลืมของยังบอกกันว่านี่ผมลืมของอย่างนี้ไปแล้วพายทั้งสองรูปพายกันกลับไปกําหนดสถานที่นั้นว่าตนพักอยู่ที่ไหนจะไปเรือนหลังนั้นพอเข้าไปที่นั้นก็ถูกฝากถูกหนามต้นไม่เสจแกะแทงเที่ยวไปมองดูสถานที่เอเรียนยอดมันก็ไม่มี กลับไปพบหอสิ่งของข้างตนที่ห้อยอยู่ที่ต้นสสษแครต้นหนึ่งถือเอาแล้วก็หลีกไปแมะองค์สมเร็จพระจอมไตรบรมศยสาัาสมัมมาสัพพุทธเจ้าพาพิสุสงส์สเสรยบบุญของร,รัศีวารีเถระตลอดการประมาณหนึ่งเดือนแลอีกพระเด็กกลับไปสู่ปุพารามมหาวิหารที่นาวิสาขาสร้างถวาย ลำดับนั้นพิสุกแก่เหล่านั้นล้างหน้าแต่เช้าตู่แล้วเดินเข้าไปตั้งใจว่าพวกเราจะดื่มเข้าต้มในเรื่องข้านาวิสาขายผู้ถวายอาคารตุกพัตมาดื่มเข้าต้มแล้วก็จะเที่ยวข้าจะกิงของเชี่ยวของฉันต่อไปแต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้เวลาที่จะนำบุคคลผู้เป็นตัวอย่างมาเล่าแก่บรบรดาท่านอังหลายฟังเวลาการก็จบไปเสียแล้วหมดเวลาเสียแล้วเพราะเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ควรจะแนะนำในในการเจริญพระกรรมฐานกันต่อไปฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนอังหลายพร้อมไม่ได้พิสูจน,น์สมเณรวโปรดคอยรับฟังคําแนะนําในการเจรเิญพระกรรมฐานในด้านมหาปฏิปทานอันสุด ในบทนี้ว่าอริยาบทบับคืออริยาบทต่อไปในกาลบัินี้